สวัสดีเจ้าย่าก่อน ดีย่าก่อนเออ
จ้าเลย
จ้าคุณพระรักษานะคะ
จุ๊บย่าก่อน จุ๊บย่าก่อน
เอาจุ๊บย่าก่อนจุ๊บย่าก่อนเอากอดย่าก่อน
วันวันแม่นะเนี่ย
เอาเอาจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บย่าด้วย
ก็
ย่าจุบย่าดีจุบทำไมให้ย่าจุบ
จุ๊บจุ๊บย่า
บ่จุ๊บเด้ไม่ใช่เฮาจุ๊บเดี๋ยวนี้
อ่ะจุ๊บย่าก่อน จุ๊บไปจุ๊บย่าไงไปจุ๊บย่าไง
คืออะไรก็เขาเป็นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวกำลังเก็บของอยู่
ไงเป็นสาวเหรอ
เป็นสาวเธอเลอะแล้วอย่าอุ้มไม่อุ้มนะลูกไม่อุ้มนะ เดินมีขา
คิดถึงไหม
ดูดูลุงพา
พี่พลอยทวดที่ไหนคะทวด
ลุงลุงลุงพามาโอ้ยไหว้ทวดก่อนไหว้ทวดก่อน
ทวดไว้ทวดก่อน
ไหว้ทวดก่อนไหว้ทวดก่อน
ไหว้ทวดก่อนค่อยจะพาไป
ทวดนะไหว้ไหว้ย่าไหว้ย่าทวด
โอเคเอา
เอาน้องเพชรไหว้ก่อนเลย
อ่าจ้าก่อนจ้าไม่จ้าย่า
เนี่ย
จ้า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 
เอาพ่อพาไหว้
จ้า เออเออเออดูพ่อพา
บอกดูดูพ่อพาสาธุสาธุเรื่องของไหว้ย่าทวด
ดีดีกว่านั้นเลย
พ่อพ่ออ่าเอาไหว้
เอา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 มาไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนเดี๋ยวลุงยังไม่ได้
ไหว้ทวดก่อนไหว้ทวดก่อน สาธุ สาธุก่อนลูก
อ่ะอาสาธุก่อนอาสาธุ
ทวด
สาธุ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหม
สาธุอ่าสาธุ สาธุก่อนลูก ฮะ
นี่ลุงนิว
ลุงนิว
ลุงนิว
สวัสดีจ้าลุงนิวยังคะ
สวัสดีจ้าลุงนิวก่อน
สวัสดีจ้า
เออ
อ่า
โอ้เก่งจังเลย
ไม่ได้เลยนะเวทีไง เออเวทีพ่อนี่
หนูขึ้นกับพ่อไหมคืนนี้ค่ะ
ร้องเพลงไหม เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอานี่ไงพ่อ
เอาก็ไปก็ไปขึ้นกับพ่อไง
เอาที่เถิบที่เถิบที่ที่เถิบให้ลุงฟังใช่ไหม
ตีเสิร์ฟยังไงเออทำเอาทำไงทำให้พ่อดูหน่อยชีเสิร์ฟ
เอา
โอ้ยชีเสิร์ฟ
โอ๊ยที่เถิบให้ลุงดูก่อนโอ๊ยที่เถิบ
เอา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 ทำอะไรอ่ะทำอะไรล่ะ
ทำอะไรอ่ะ ไงเหรอเอาไปดูหนัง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 ไหม
ดูเขาเก็บ.